ตรงนี้แสงจ้ามากเลยอุ้ยตรงนี้ หลายตัวเลย โอ้ยตัวใหญ่หลายตัวเลย เต็มเลยเต็มเลย สวยสวยตรงนี้สวย อืม อาทิตย์หนึ่งนี่แหละประมาณอาทิตย์หนึ่ง โอ้ถ้ามาเมื่อวานนี่เดินสบายเลยตรงกลางน่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี้มันขึ้นมาเนี่ย อ่าโอ้มันตกแรงมาก โอ้ได้เยอะเลย เยอะเลยท่านผู้ชม สวยสวยสวย ได้เห็นธรรมชาติสวยๆนะฮะการใช้ชีวิต นู่นนะฮะรถ อีกคนก็ กำลังชำแหละปลาอยู่ข้างบนฝั่งโน้นครับ ไปเรื่อยๆเป็นธรรมชาติ
สวัสดีท่านผู้ชม น้ำมันแห้ง มาดูคนลงข่ายหาปลา สวยๆ ได้อยู่นั่นน่ะ ได้เยอะอยู่ ได้อีกแล้วท่านผู้ชม อืม สวยสวย สวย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  ได้แล้ว ได้อีกแล้วท่านผู้ชม ตัวก็เล็กก็ได้ ตัวใหญ่ก็ได้ สวยๆ เยี่ยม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  ว้าว ได้แล้วท่านผู้ชม ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลาขาว อาจจะดูย้อนสอนหน่อยนึงมันไม่ค่อยแจ่มท่านผู้ชม ว้าว ได้เยอะได้เยอะ อยู่ที่จังหวะของแต่ละคน บางคนมาก็ไม่ได้ สุดยอด ได้หลายตัวท่านผู้ชม ได้เรื่อย ใส่พอใส่ดัก ดักมาถึงนี่ก็เสร็จแล้วก็วนกลับ พอวนกลับเสร็จแล้วก็ เนี่ยตามเก็บไปเรื่อยๆ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ได้ตัวประมาณสามนิ้ว นี่แต่ปลาตะเพียน นี่แต่ปลาตะเพียนน่ะ ปลานิลมีไหม ไม่ค่อยถูกปลานิลไม่ค่อยออกมา ไม่เยอะ เพราะยอดผักบุ้งมันไม่ขาด ถ้าปลานิลเยอะ ยอดผักบุ้งจะไม่เหลือ ท่านผู้ชมเยอะนะ สองสามสี่ตัวที่เดียวสุดยอด สวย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  ก็จะปลดยากหน่อยหลุดมือจ้อยเลย น้ำแห้งลงเยอะ โอ้ ได้เยอะท่านผู้ชม เพิ่งมาลงเป็นเจ้าแรก เพิ่งมาลงเป็นเจ้าแรก สวยๆ ปั๊บ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา เดี๋ยวได้อีกแล้ว เพียบ สวยมาก นี่เห็นไหมเห็นตัวใหญ่ไหม <laughs> เพิ่งมีคนมากวน เพิ่งจะมีข่ายมากวน เมื่อวานเขาลงแหก็ไม่ได้ ทำแล้วท่านผู้ชม
มา ถ่ายเอาปลาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้
อ่า ได้เยอะ
ได้เยอะเลยปลา
เพราะเมื่อคืนนี้ฝนมันตกหนึ่งดูดูพวกเขาวิ่งมีปลาใหญ่อยู่ด้วย
ดู ดูจะเทนะฮะ เดี๋ยวก็ถ่าย
อุ่นอ่ะดูดูปลากระโดด ปลากระโดดอยู่ข้างหลัง
อ่า อ่าดูนะฮะ
อืม
ทำไงดี จะเทหรือจะตัก
ตักก่อน
ตักก่อน
เพราะว่ามันยังไม่ตาย
โอ้ปลาตัวใหญ่ก็มี
พอปลายังไม่ตายก็มีถ้าเทมันก็กระกระกระโดด
อืม
เต็มถังอ่ะ นั่นน่ะอย่างเยอะเลย แค่เส้นเดียวนั่น
อืม
นั่นแหละเห็นไหมเกือบเต็มถัง นั่นแหละปลาปลากระโดดออกจากถังอย่างเยอะเลย
อืมได้เยอะมากเลยเกือบเต็ม
เออ มันมันมันสวยมาก
โอ้เต็มเต็มเลยเต็มเต็มจนกระโดดออก
เต็มถัง เออ
โอ้โหได้เยอะครับท่านผู้ชม ขายเส้นเดียวนะท่านผู้ชม
นี่ขายเส้นเดียวเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะลงเก็บเก็บปลาแค่ขายเส้นเดียวได้ถัง
เราไปต่อ
ได้ถังหนึ่ง
จะไปชำแหละ
เอาไปถอดเกล็ด
จะถอดเกล็ดละ
ไปถอดเกล็ดถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว